สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้จะพามาทำเมนูซุปมะเขือรวม ทำยังไงถึงจะได้รสชาติที่อร่อยแซ่บนัว สำหรับใครที่ไม่เคยทำอาหารนะคะ แต่ว่าอยากลองทำซุปมะเขือ ทำตามสูตรนี้รับรองทำเป็นแน่นอน แล้วก็รับรองจะติดใจค่ะ เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นแม่ลุงก็จะนำมะเขือต่างๆนะคะ เอามาล้างให้สะอาด ชอบกินมะเขืออะไรก็สามารถนำมาซุปได้เลยนะคะทุกคน หรือถ้าใครชอบกินมะเขือยาวก็สามารถนำมาซุปได้นะคะ จะเอาไปย่างก่อนหรือว่ามาต้มรวมกันก็ได้ถ้ามะเขือลูกใหญ่ไปก็นำมาผ่าซะหน่อยนะคะ เวลาเอาไปต้มจะได้สุกได้เร็วต่อไปเอามะเขือต่างๆที่เรามีนะคะ มาต้ม ต้มให้สุกนิ่มดีเลย เช็คดูนะคะว่ามะเขือต่างๆที่เราต้มเนี่ยสุกนิ่มดีแล้วหรือยัง สุกดีแล้วตักขึ้นมาพักไว้ก่อนน้ำมันร้อนนะคะ เอาปลาทูลงไปทอด ลุงใช้ปลาทูสองตัว หรือว่าใส่ตามชอบได้เลย เพราะว่าปลาทูถ้าใส่เยอะเนี่ยยิ่งทำให้นัวแล้วก็มันนะคะ วิธีทอดปลาทูก็ทอดให้สุกทีละด้านไปเลย พออีกฝั่งสุกดีแล้วก็ค่อยกลับนะคะสุกได้ตามที่ต้องการแล้วตักขึ้นมาพักไว้ รอให้เข้าเย็นก่อนนะคะทุกคน เราค่อยนำไปแกะ ต่อไปนำพริกหอมแดงกระเทียมมาคั่ว คั่วให้ออกไปทางไหม้เลยนะคะ เวลาเราเอาไปทำน้ำพริกเนี่ย กลิ่นของพริกกระเทียมจะได้หอม อ่ะ ประมาณนี้ใช้ได้แล้ว หลังจากที่เราคั่วพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำมาตำ แม่ลุงจะตำให้ละเอียดเลยนะ ใครที่ไม่กินเผ็ดก็สามารถลดปริมาณพริกลงได้นะคะ แต่สำหรับแม่ลุง แม่ลุงชอบกินเผ็ดค่ะ ก็เลย ใส่พริกเยอะหน่อย พอพริกละเอียดดีแล้วใส่เนื้อปลาทู ตำเนื้อปลาทูให้เข้ากับพริกดีเลยนะคะ ทุกคนตำให้ละเอียด ต่อไปใส่มะเขือต่างๆที่เราต้มไว้ พอดีแม่ลุงซื้อมะเขือมากินกับน้ำพริกนะคะ เหลือเยอะเลย ก็เลยได้มาเป็นอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือเมนูซุปมะเขือรวม จะตำให้เป็นเนื้อละเอียดหรือว่าเอาแค่พอแตกก็ได้นะคะ อ่า อยู่ที่ว่าคนกินชอบแบบไหน สำหรับแม่ลุงแม่ลุงจะตำให้ละเอียดไปเลย พอมะเขือละเอียดดีแล้วปรุงรสชาติด้วยผงชูรส น้ำปลา แล้วก็น้ำปลาร้า ตามส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลย ถ้ารู้สึกว่าซุปมะเขือข้นไปนะคะ สามารถใส่เป็นน้ำอุ่นลงไปได้ แต่สำหรับแม่ลุงแม่ลุงชอบกินแบบข้นๆนะคะ ก็เลยไม่ใส่น้ำอุ่น อ่ะ ก่อนที่จะนำไปเสิร์ฟนะคะ โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชี ถ้ามีผักชีฝรั่งหรือสะระแหน่ก็สามารถใส่ลงไปด้วยก็ได้นะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าทำง่ายมากๆ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูซุปมะเขือหรือว่าซุปมะเขือรวม รสชาติเผ็ดแซ่บนัวนะคะ รับรองข้าวหมดเป็นกระติบอีกแล้วค่ะ ยังไงก็ลองเอาไปทำกันดู ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ